สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยและก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวสิพามาทำเมนูต้มเส้นค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวบ่มีกระดูกหมูหรือว่าซี่โครงหมูนะคะ แม่เหมียวจะใส่เป็นต้มเส้นตีนไก่เปื่อยๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้แม่เหมียวกำลัง ต้มตีนไก่อยู่ค่ะต้มตีนไก่ไว้ให้เพิ่นเปื่อยๆนะคะ แล้วเฮาจังจะมาทำขั้นตอนต่อไปนะคะ แต่ว่าระหว่างที่ต้มอยู่นี่แม่เหมียวก็ตักฟองเพิ่นไปนำนะคะ นี่ค่ะ ตักฟองขาวๆที่เพิ่นฟูขึ้นมานี่นะคะ แล้วก็ผักที่กินนำต้มเส้นมื้อนี้แม่เหมียวมีถั่วงอกนะคะบ่รู้ว่าสิได้ขนาดใดเพราะแม่เหมียวเพิ่งเพาะไว้ได้สามมื้อนี้นะคะ แต่ก็จะออกมาตัดเลยจ้ะเพราะว่าอยากกินแล้วนะคะเราก็จะมีกะหล่ำปีนะคะ ที่จะกินน้ำต้มเส้นมื้อนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้แม่เหมียวก็จะต้มตีนไก่แบบนี้ไฟกลางนะคะ ไปเรื่อยๆซะก่อนนะคะ ให้เพิ่นเปื่อยๆนุ่มๆไปในนี่นะคะ แล้วก็จังจะมาทำขั้นตอนต่อไปคือทำต้มเส้นนะคะ เอาค่ะ ระหว่างนี้แม่เหมียวขอไปเอาถั่วงอกมาเบิ่งก่อนได้อจ้ะ มาตัดถั่วงอกเฮาก็จะต้มตีนไก่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ พอเพิ่นมีฟอง แม่เหมียวก็จะค่อยตักออกแบบนี้ไปนำเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเฮาต้องการให้น้ำน้ำต้มไก่เฮานี่ มีความใสนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอไปเอาถั่วงอก มาตัดก่อนค่ะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะคะ ว่าถั่วงอกแม่เหมียวจะยาวบ่ค่ะ ระหว่างต้มตีนไก่ไว้แม่เหมียวพามาเบิ่งถั่วงอกจ้า เฮาสิมีถั่วงอกกินกับต้มเส้นบ่จ้ามื้อนี้มาเบิ่งกัน สามวันนะคะ ที่แม่เหมียวเพาะไว้บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะโตขนาดใดจ้ะ เมื่อคืนแม่เหมียวบ่รดน้ำเพิ่นนะคะ เพื่อว่าจะเร่งให้เพิ่นโตนะคะ รอบนี้แม่เหมียวทำนิดเดียวนะคะ นี่ค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ อันนี้ถั่วงอกชั้นที่หนึ่ง นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียววางไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ ชั้นที่สอง นะคะ ชั้นที่สอง แล้วก็ ชั้นที่สาม ก็ถือว่างามอยู่จ้ะ ได้ถั่วงอกมาสามวันนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยงามอยู่ค่ะ สามวันนะคะ โดยที่แม่เหมียว บังคับเพิ่นเลยนะคะ ให้เพิ่นโต แต่ว่าเพิ่นจะบ่อวบนะคะ ถ้าถั่วงอกรดน้ำไม่ได้เต็มที่ เพิ่นจะเป็นยาวๆแบบนี้ค่ะ ต้นเล็กๆแต่ไม่อวบนะคะ ต้นยาวแต่ไม่อวบ ถ้าปกติแล้วแม่เหมียวจะรดน้ำเช้านะคะ แล้วก็ก่อนนอนอย่างซี้ไหมคะ มันก็จะต้นอวบต้นยาวแต่นี่แม่เหมียว รดเพิ่น มื้อแรกรดเช้าเย็นมื้อสองก็เช้าเย็นพอมื้อสามแม่เหมียวรดครั้งเดียวแต่ตอนเช้านะคะ เอาค่ะเฮา ด้านหลังเพิ่นจะเป็นแบบนี้นะคะคือกันกับแม่เหมียวเคยเฮ็ดถ้าเพื่อนๆสงสัยว่าทำจังไดแม่เหมียวมีคลิปเก่านะคะอยู่ สามารถไปย้อนเมืองได้ค่ะวิธีเพาะถั่วงอกกินเองในต่างแดนหรือว่าเพาะถั่วงอกคอนโดที่แม่เหมียวทำไว้นะคะอันนี้แม่เหมียวตัดรากเพิ่นออกนะคะ นี่ค่ะ ตัดรากเพิ่นออก มาเนี่ยค่ะ แล้วรากถั่วงอกเพิ่นก็จะมาติดอยู่ในกระดาษทิชชู่แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะดึงออกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ถั่วงอกแบบนี้ที่ไม่มีรากนะคะถือว่าสวยงามนะคะถึงแม้ว่าต้นเพิ่นจะ ผอมไปนิดนึงนะคะผอมไปนิดหน่อยแต่ก็ใส่ได้คือเก่าค่ะเดี๋ยวแม่เหมียวตัดให้หมดนะคะ ง่ายๆนะคะวิธีเพาะถั่วงอกกินเองในต่างแดน แม่เหมียวมาอยู่ฟินแลนด์แม่เหมียวซื้อถั่วงอกกินหนึ่งครั้งสองครั้งนี่แหละค่ะอยู่ช็อปไทยมันแพงแม่เหมียวก็เลยเข้าดูใน YouTube เนาะค่ะก็เลยลองทำเมืองนะคะลองผิดลองถูกนะคะกว่าจะได้งามขนาดนี้ก็หลายรอบคือกันนะคะ ได้ทิมก็มีค่ะเพราะว่าเพิ่นเน่าแต่ว่าพ่อพ่อทำได้แล้วก็ ก็ได้ทำมากินเองแบบนี้ตลอดค่ะยามใดนึกอยากกินถั่วงอกแม่เหมียวก็เพาะแบบนี้ค่ะ กะเพื่อนๆลองทำเมืองนะคะครั้งแรกไม่สำเร็จก็ทำครั้งสองนะคะเบิ่งเพิ่นไปว่ามันเป็นสาเหตุเพราะหยังแต่ที่จะให้ได้ดีนะต้องใช้ผ้าที่สามารถระบายน้ำได้ดีนะคะแล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่ที่เฮาใส่น้ำบานนี่จ้ะ ทับเพิ่นไปเพื่อที่เพิ่นจะได้ชุ่มน้ำนะคะเพราะว่าช่วงระยะเวลาที่เฮารดน้ำตอนเช้ามันบ่ค่ะมันก็ต้องทั้งวันกว่าจะกลางคืนกว่าเฮาจะเข้านอนน้ำเพิ่นก็จะซับอยู่ในแผ่นกระดาษทิชชู่นะคะ นี่ค่ะ มื้อนี้แม่เหมียวก็ได้ถั่วงอก แค่นี้นะคะเดี๋ยวแม่เหมียวขอเอาไปล้างเลยแล้วกันนะคะตัดภาพตัดตอนตอนจะเอามาให้เบิ่งตอนล้างสำเร็จเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวขอเอาถั่วงอกไปล้างก่อนจ้า แม่เหมียวได้ล้างถั่วงอกแล้วก็เตรียมผักต่างๆไว้กินน้ำต้มเส้นแล้วนะคะแม่เหมียวหั่นแครอทหนึ่งหัว แล้วก็ทางนี้เป็นกะหล่ำค่ะ นี่ค่ะมีแค่นี้นะคะผักไว้กินน้ำต้มเส้นมื้อนี้จ้ะ หั่นผักเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่เหมียวพาไปเบิ่งตีนไก่นะคะ แม่เหมียวต้มมาหนึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ คิดว่าน่าจะพอแล้วนะคะ ไปเบิ่งกันค่ะว่ามันเป็นจั่งใดจ้า ต้มตีนไก่กะได้เปื่อยดีแล้วนะคะ ต้มมาตุนมาเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใส่ได้แล้วค่ะ เบิ่งแม่เหมียวให้เบิ่งนะคะ ตีนใหญ่ๆขาใหญ่ๆอวบๆเลยค่ะ แม่เหมียวจะพอแล้วนะคะ ในการต้มตีนไก่นี่นะคะ จากนั้นก็สิเข้าสู่ขั้นตอนการทำต้มเส้นเลยจ้ะ
แม่เหมียวพามาเข้าสู่ขั้นตอนการทำต้มเส้นค่ะ ตอนนี้แม่เหมียวได้นำน้ำตั้งหม้อให้เดือดแล้วนะคะ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็รากผักชีลงไปค่ะ แม่เหมียวใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชานะคะ มื้อนี้แม่เหมียวบ่มีซี่โครงหมูหรือว่ากระดูกหมูนะคะ ใส่น้ำซุปแบบใส่รสดีเลยค่ะ จากนั้นปรุงสีสันด้วยซีอิ๊วดำนะคะ มื้อนี้แม่เหมียวขอใช้ซีอิ๊วดำเยอะหน่อยนะคะ เพื่อว่าให้น้ำต้มเส้นเขามีสีสันนะคะ จากนั้นก็ใส่เห็ดหอมลงไปจ้า แม่เหมียวปรุงรสด้วยรสดีนะคะ มื้อนี้ใส่รสดีหมูนะคะสองช้อนชา เพราะว่าเฮาบ่มีกระดูกหมูนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมให้น้ำซุปนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ใส่ชูรสลงไปด้วยนิดหน่อย เครื่องปรุงต่างๆ ปรับได้ตามต้องการนะคะ คนไหนไม่กินอะไรก็ไม่ใส่ก็ได้ค่ะ การทำต้มเส้นในมื้อนี้แม่เหมียวใส่เส้นตัวนี้นะคะซื้อมาจากไทยที่เก่าค่ะ ตอนกลับไทยกระเป๋าเดินทางหลายๆกะบรรจุมาอย่างคักเลยค่ะวุ้นเส้นตามังกรคู่นะคะ ตัวนี้แม่เหมียวมักกินค่ะเส้นเพิ่นจะบ่เปื่อยนะคะ มื้อนี้จะต้มสองห่อค่ะ ต้มสองห่อกะหลายแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอให้หม้อเดือดนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวได้ต้มเห็ดหอมมานานพอสมควรแล้วนะคะ เห็ดหอมน่าจะสุกแล้วค่ะ จากนั้นแม่เหมียวก็จะนำวุ้นเส้นลงต้มเลยนะคะ วุ้นเส้นนี้แม่เหมียวแช่น้ำไว้แล้วนะคะ มีความอิ่มตัวนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยให้วุ้นเส้นสุกค่ะ การทำต้มเส้นนี้ไม่ยุ่งยากนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียววุ้นเส้นเพิ่นก็สุกค่ะ แต่แม่เหมียวต้มไปอีกสักพักก่อนนะคะ รสชาติอย่างอื่นใส่ได้แล้วนะคะ แม่เหมียวขอเติมเกลือนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้เลย แม่เหมียวสีน้ำตีนไก่ที่ต้มไปเปื่อยแล้วลงเลยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตีนไก่หนึ่งกิโลแม่เหมียวต้มหมดเลยนะคะ คิดอยากกินตีนไก่ไปเปื่อยจ้ะ นี่ค่ะ ต้มเส้นนะคะต้มเส้นตีนไก่ไปเปื่อยหลายๆค่ะ แค่นี้ ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะบ่ยุ่งยากค่ะขั้นตอนการทำต้มเส้นนะคะถามผู้ใดมีหยังที่อยากเพิ่มนะคะก็คือเลือดหรือว่ากระดูกหมูหรือหยังก็ตามเพิ่มได้ตามใจชอบหรือว่าเนื้อหมูต่างๆนะคะแต่มื้อนี้แม่เหมียวมีแค่นี้ค่ะอยู่อยู่ต่างประเทศได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เหมียวไปจัดถ้วยมาให้เบิ่งแล้วก็ตักให้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะแม่เหมียวใส่ถั่วงอกใส่กะหล่ำปีแล้วก็ใส่แครอทนะคะ แม่เหมียวก็จะเอาเส้นใส่แบบนี้ นะคะตักใส่ถ้วยเลย มักหน่อยมักหลายใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นก็เอา น้ำราดเลยค่ะ แม่เหมียวเอาตีนไก่ใส่แบบนี้นะคะ แม่เหมียวได้ตักต้มเส้นใส่ถ้วยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะจัดตกแต่งหน้าตาใส่ถ้วยแล้วก็จะประมาณนี้นะคะตีนไก่ไปเปื่อยแล้วก็ต้องการปรุงหยังเพิ่มกับปรุงได้เลยตามใจชอบค่ะใส่พริกใส่น้ำตาลใส่น้ำปลาใส่น้ำส้มหรือว่าพริกไทยหรือว่าจะใส่ผักหลายๆค่ะใส่ได้ตามใจชอบค่ะ วิถีชีวิตคนไทยในต่างแดนค่ะอยากหยังก็ได้กินคือกันนะคะแต่ว่าก็ต้องทำกินเองค่ะแม่เหมียวกะหวังว่าขั้นตอนการทำต่างๆจะบ่ยุ่งยากเกินไปนะคะกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปในเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะไปค่ะกินต้มเส้นแซ่บๆนำแม่เหมียวจ้า